สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนคอร์ดเพลงนะฮะ ตัวร้ายที่รักเธอนะฮะ เรามาดู pattern นะฮะ จังหวะในการดีดกันละกันนะฮะ ก็จะดีดลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ คอร์ดที่ใช้เล่นเพลงนี้มีอะไรบ้างนะฮะ มีอยู่4คอร์ดนะฮะ มีคอร์ด F E minor 7 นะฮะ G7 แล้วก็คอร์ด C นะฮะ ท่อนร้องนะฮะ ที่ร้องว่าก็รู้ว่าคงสู้เขาไม่ไหวนะคะ สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้อยู่ดีนะฮะ คอร์ดนะฮะ มีคอร์ด F E minor 7 คอร์ด F แล้วก็คอร์ด E minor 7 นะฮะ ก็ รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกที ให้ดีแค่ไหนนะฮะ ก็ไม่ได้ใจสีดานะฮะ คอร์ด B F E minor 7 คอร์ด F แล้วก็คอร์ด G7 นะฮะ ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกที ให้ดีแค่ไหน ก็ไม่ได้ใจสีดา สำหรับท่อนฮุกนะฮะ ก็ นะฮะ ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แต่เหตุใดเล่านะฮะ จึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอนะฮะ คอร์ดก็มี F นะฮะ E minor 7 คอร์ด F แล้วก็คอร์ด C นะฮะ ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอหันมาเจอจ้องมองและลองสนใจนะฮะ คอร์ดก็มีคอร์ด F E minor 7 นะฮะ คอร์ด F และก็คอร์ด G7 นะ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเจอ หันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครคบ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสนใจนะฮะ คอร์ดมีคอร์ด F E minor 7 คอร์ด F แล้วก็ คอร์ด C นะฮะ ก็ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครคบ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใใครสนใจ ถึงฉันจะร้ายนะฮะแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจอยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายฉันก็รักเธอนะฮะคอร์ดมี F นะฮะ E minor 7นะฮะคอร์ด F E minor 7แล้วก็จบที่คอร์ด C นะฮะ ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ อยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายฉันก็รักเธอ นะฮะ ตรงนะฮะ อยากให้รู้ไว้นะฮะ เราจะดีดนะฮะอยากให้รู้ไว้นะฮะเราจะดีดเป็นลงขึ้นลงนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็น คอร์ด E minor 7นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคอร์ด C นะฮะ อยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายฉันก็รักเธอ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ